สวัสดีจ้ามาพบเจอกบน้อยเช่นเคยนะคะ ถึงเวลากินแล้วจ้าพี่น้องมาเด้อจ้า Hello everyone, come to join with me today. Have sour sausage salad. วันนี้ก็จะมากิน ยำไส้กรอกอีสานจ้า มีใครเคยทำกินไหมยำไส้กรอกอีสานแซ่บแซ่บพี่น้อง ยำไส้กรอกอีสานทำยังไง ง่ายนิดเดียวเลยจ้า ไม่ต้องใส่อะไรปรุงรสอะไรไม่ต้องใส่อะไรมากมาย มีน้ำปลามะนาวพริกซอย พริกแห้งทอด ถั่วลิสง อ่ามีอ่า อ่าหอมใหญ่ซอย อ่าผักชีซอยแล้วก็มีอ่าสำหรับโรยหน้าก็จะเป็นใบสะระแหน่ กินกับแก้มแก้มกับผักสดจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าแซ่บๆ เพราะว่าไม่ต้องใส่อะไรมากมาย เพราะว่า ใส่น้ำกระเทียมดองไปด้วย เพราะว่ามันไอ ไส้กรอกอีสานมันมีรสชาติอยู่แล้วจ้ะ เราใส่แค่ปรุงแค่ปรุงรสแค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆอร่อยมาก สุดยอด ทำขายได้ มันมัน อร่อยแซ่บพี่น้อง จะเป็นอ่าทำแบบว่าแก้มเบียร์วันนี้ก็แก้มเบียร์นะคะ วันนี้ก็มีเบียร์นะคะ วันนี้ก็แก้มเบียร์นะคะ วันนี้นะคะ มาเลยจ้ะ พริกแห้งทอดถั่วลิสง กินไปด้วยกันอร่อย มันๆเค็มๆ มีสะแหน่ด้วยกินกับสะแหน่ อืมเข้ากันอร่อย อืมมีผักด้วย ผักแก้ม อืม พริกทอดอร่อยมาก แซ่บแซ่บพี่น้อง อร่อยจ้าแซ่บจ้าพี่น้อง มาเด้อมาแซ่บๆร่วมกัน Hello 大家好，又見到我田雞仔啦。今日你食啊泰式呢個誒酸酸辣腸沙律，好好味啊！อร่อยมากกินกับพริกทอด พริกขี้หนูพริกขี้หนูซอยก็มีพริกทอดก็มีกินกับพริกทอดเนี่ยเข้ากัน อืมอร่อยแซ่บ แก้มมาผัก วันนี้ไม่กินข้าวอยากกินกับกินกินไปกับแก้ม กินกับเบียร์ ไม่นึกอยากข้าวเพราะว่าไม่มีกับ <laughs> ยังนึกกลับไม่ออกแต่ไม่รู้จะทำกับข้าวอะไร ยังนึกกับข้าวไม่ออก อืมแซ่บ กัดโดนพริกทอด โอ้ยอร่อย ใส่พริกทอดเข้าไป ใส่ถั่วลิสงเข้าไป ใส่หอมใหญ่เข้าไป ใส่หอมใหญ่เข้าไป เอา หอมใหญ่ ตามด้วยใบสะแหน่ อืม อืม แซ่บไม่อยากบอกหรอก มันมาก อร่อยพี่น้อง <coughs> อร่อยจ้า ตักพริกพริกแห้งก่อน ใส่พริกแห้ง กินไปให้ครบเครื่องนะมันอร่อย ทำเป็นกับแกล้ม <coughs> ทำเป็นกับแกล้มจ้ะพี่น้องหรือว่าจะกินกับข้าวเหนียวก็ได้ อืมแซ่บ พริกทอดอร่อยมาก ใส่ถั่วเข้าไปด้วย โอ้ยเผ็ดละ เบียร์กระป๋องนี่โอ้ยตั้งตั้งนานแล้วนะตั้งแต่กลางวัน กินไปหมดทันทีกระป๋องหนึ่ง <laughs> อ่า一路啊食嘢啦，一路講人哋閒話啦，特別好味嘅大家，係啊真係㗎，一路講嘢啊，一路食嘢一路講啊，人哋閒話特別好味㗎，食嘢都好味㗎，開胃啲嘅。我最中意講啲親戚閒話㗎啦。โอ้ยคำโตๆไปเลยแซ่บอร่อยมาก Very yummy. Come to join with me, everyone. มาเด้อแซ่บๆพี่น้อง อยากก็ไปหาหาทำกินเนี่ย ยำไส้กรอกอีสาน แซ่บสุดยอด รับรองไม่ผิดหวัง แซ่บมากเผ็ด ว้า กินและซวงพริกแห้งทอด โอ้ย เผ็ด อืมแซ่บหลาย กินโดนพริกแห้งพริกแห้งทอดแซ่บแซ่บมัน อ่า อร่อย อ่า เผ็ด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  ตักเจอแต่พริกจ้ะพี่น้อง อืมแซ่บ ฝนก็ตกทั้งวันว่ะ ฝนตกทั้งวัน แต่ว่าดีหน่อยอากาศมันไม่ร้อน ตกทุกวันก็ไม่ไหวหรอกเด้อ โอ้ยเหงื่อแตก <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตก เผ็ด แก้มเหล้าสุดยอดจ้ะ อ๋อ โอ้ย ช่วงช่วงช่วง <coughs> มันเป็นช่วงช่วง <laughs> เจอพริกเข้าไป สว่างโล่เลย <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตน ไม่ใหญ่ทองม้วนไม่ว่างจ้า ให้แม่ใหญ่ทองม้วนไปพักผ่อนมั่ง <laughs> เฮ็ดบาปแกหลาย มาตักเจอแต่พริกนะเนาะ เผ็ด ไม่ไหวดอก กินนี่ก็อิ่ม กินหมดนี่ก็อิ่มพอดีจ้ะ ไม่อยากข้าวแล้ว กินอิ่ม กินเสร็จเดี๋ยวจะไปทำกับข้าว ตักแต่พริกลาย เป็ด กินจะหมดแล้วเหลืออีกสองคำ กินแข่งกับเวลานะเนี่ย กินแข่งกับเวลา ขออนุญาตมานาน โทรศัพท์ไม่ค่อยดีจ้ะ โทรศัพท์มาใช้มานานแล้ว โทรศัพท์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ่ายยาวไม่ได้มันตัดเอง มันตัดไปเองอะถ่ายนานไม่ได้ มันถั่วลิสงมันดิ อืม อร่อย โอ้ยขี้มูกแตก อืมพริกทอด หมดแล้วจ้า กินหมดแล้ว หมดแล้วก็จะไปแล้วพี่น้องนะ มาไวไปไวจ้า สำหรับใครที่วันเกิดและสุขสันต์วันเกิดนะปิ้งกอสร้างอย่าจุเลสร้างอย่าไปหรอแล้ว จะไปใช้อ่าที่อย่างนี้อ่าจุกเลยอ่าวันโตที่ชินนะฮะ จุเลยฝ่าตัดนะฮะจุเลยตรงตาเจิง 中六合彩大獎，身體健康啦，做生意生意興隆啦嚇，賺到啲錢，最緊要開開心心。สำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำร่ำรวยๆจ้า ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอให้เป็นมหาเศรษฐีจ้า ขอให้มีความสุขตลอดไปจ้า คอยเพชรคอยคอยสีฟ้าเอาไป จะไปกินน้ำไม่ไหวแล้วจ้าไปแล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้า